วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้เราอยู่จังหวัด นครนายก ใช้ ถนนหมายเลข สามสิบสาม นะครับ สุวรรณสอน ออกจากรังสิตมาตีสามกว่าครับ สำหรับเส้นทางวันนี้ก็รังสิต-นครนายก วงเวียนนเรศวร กบินทร์บุรี แล้วก็เส้น สามศูนย์สี่ นะครับ ผ่านอุโมงค์ สามศูนย์สี่ ด้วย แล้วก็วังน้ำเขียว แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปทาง หน้าด่านเขาใหญ่ครับ แล้วจะยังไงต่อก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง ผ่านวงเวียนนเรศวรแล้วนะครับ เราตรงไปครับ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งแล้วครับ เรามาได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรแล้ว เดี๋ยวจะแวะพักเติมพลังตรงนี้กันนะครับ จุดพักแรกของเรา อีกประมาณแปดกิโลเมตรก็จะถึง กบินทร์บุรีแล้วครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่บน ทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ใกล้ถึง แยกกบินทร์บุรีแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนน สามศูนย์สี่ แล้วนะครับ กบินทร์บุรีปักธงชัย ตอนนี้เราอยู่บนทางยกระดับนะครับ ข้างล่างก็คือ ทางเชื่อมของป่า ฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ ป่าเขาใหญ่ ส่วนทางขวามือนี่ก็ทับลานครับ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเรา ก็จะมี อุโมงค์ครับ เป็นอุโมงค์ที่ สร้างไว้ ให้สัตว์ป่าเดินข้ามข้างบนครับ เราผ่านอุโมงค์ มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์แห่งแรกแล้วก็ยังเป็นที่เดียว ของประเทศไทยนะครับที่สร้างให้สัตว์ข้ามข้างบน อีกสักพักหนึ่งเราก็ต้อง ขึ้นเขาปักธงชัยนะครับ ไปดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไง แวะเติมน้ำหน่อยครับสภ.วังขอนแดง เรากำลังจะขึ้น เขาปักธงชัยนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัด ปราจีนบุรีกับจังหวัดนครราชสีมา ตรงนี้ก็เป็นทาง ยกระดับนะครับข้างใต้เราก็เป็น ทางเชื่อมของป่า เขาใหญ่กับทับลานครับ ผ่านจุดสูงสุดของเส้นทางสามศูนย์สี่นะครับ ความสูงประมาณ ห้าร้อยสามสิบเมตร ความชันก็ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับไป หน้าด่านเขาใหญ่ฝั่งปากช่อง ตอนนี้เราอยู่ใน เขตอำเภอวังน้ำเขียวแล้วนะครับ จังหวัด นครราชสีมา เราก็จะไปทาง เขาใหญ่ แล้วก็วันนี้ว่าจะกลับทาง เจ็ดโคตรเนาะ
โอเคเขาลิง
ใช่จะผ่านทางเจ็ดโคตรเราจะไม่ขึ้นเขาใหญ่แล้วครับวันนี้เปลี่ยนบ้าง จุดพักที่สองครับ สองร้อยสิบกิโลเมตร ไปครับ เดินทางกันต่อ อีกหกสิบโลครับ ออกทางถนนธนรัตน์ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงนะครับ ตอนนี้เราออกมาถึงถนนธนรัตน์แล้วนะครับ มาทางบ้านน้ำผุด เดี๋ยวแยกหน้านะครับ จะมีทาง ลัดไป มวกเหล็กครับ เราจะไปทางนั้นครับ แวะพักนะครับ จุดที่สาม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตร เดินทางต่อครับ เราจะไปออกถนนมิตรภาพที่ มวกเหล็กครับ เรามาออกถนนมิตรภาพแล้วนะครับ ที่ อำเภอมวกเหล็กครับ แยกมาจากถนนมิตรภาพนะครับ กำลังจะไป เขาลิง เขาลิงก็เป็นทางผ่านที่จะไปเจ็ดคด แล้วเราจะไปออก บ้านนาครับ เขาลิงครับเริ่มแล้ว ถึงแล้วครับยอด เขาลิง สูง ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง ทางนี้นะครับ ซ้ายมือของผมก็เป็น ป่าเจ็ดคด ก็ติดกับเขาใหญ่ครับ จุดพักที่สี่ของเรานะครับระยะทาง สามร้อยสามสิบสี่กิโลเมตร ที่ทางเข้าเจ็ดคดครับ ไปต่อครับ แยกบ้านนาจังหวัดนครนายก ตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ มาถึง สี่แยกบ้านนา เราจะแวะพัก ที่นี่นะครับองครักษ์เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วครับ ปั่นมาได้ สามร้อยแปดสิบสองโลครับ เดินทางต่อครับ เหลือระยะทางอีกประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร ก็ตัดสินใจแวะพักเพราะว่า ไม่อยากฝืนครับให้ร่างกายมันโทรมมากไปก็ไม่ดี ตอนนี้จะสามทุ่มแล้วนะครับ ระยะทางวันนี้ที่ผ่านมาถึงตอนนี้นะครับ สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ตอนนี้เรากลับเข้า เขตจังหวัด ปทุมธานี ก็เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วครับ จบทริปแล้วนะครับวันนี้ ปั่นรอบเขาใหญ่ ระยะทางทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ระยะไต่ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบแปด เมตร ก็ถือว่า ไม่ได้ไต่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นเขานะครับ หมายถึงไม่ได้ขึ้นเขาใหญ่นะ ไปวนรอบเอาวันนี้ ก็พบกันใหม่ โอกาสหน้าครับขอบคุณครับ